แห่ส่องเลขบ้าน พบจงอางยักษ์ไล่กินแมวพุ่งเข้าบ้านครูสอนโยคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆข่าวที่น่าตื่นเต้นมาให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ จงอางยักษ์นะคะเข้าบ้านครูสอนโยคะที่หาดใหญ่นะคะหวังจะเขมือบแมวนะคะ ไปกันเลยค่ะที่สงขลาหาดใหญ่นะคะ ครูสอนโยคะที่หาดใหญ่นะคะแปลกใจนะคะเพราะว่าแมวร้อง เสียงดังเลยนะคะแล้วก็วิ่งไปมา รอบบ้านเลยนะคะเจ้าของสงสัยก็เลยไปดู ตกใจเลยนะคะเจองูจงอางขนาดใหญ่ไล่หลังแมวมาติดๆนะคะงูก็ตกใจคนก็ตกใจนะคะ งูตกใจหนีไปขดตัวอยู่มุมห้องเจ้าของบ้านต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วยจับนะคะ โดยงูจงอางนะคะเข้าบ้านเลขที่นี้เลยนะคะ สองเจ็ดสี่ทับสี่ นะคะเส้นถนนปุณกัน ทุ่งงายตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมัชฌิมานะคะรับแจ้งว่ามีงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามานอนขดอยู่ในบ้านนะคะ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้นนะคะสองหลังติดกันนะคะมีคลองเล็กๆตัดผ่านกลาง พบเจ้าของบ้านอยู่ในอาการตกใจนะคะทราบชื่อคือนางจงกลนีนะคะ อายุห้าสิบสี่ปีนะคะเป็นอาจารย์สอนโยคะนะคะพาไปชี้จุดที่งูนอนขดอยู่บนชั้นสองนะคะซึ่งเป็นงูจงอางขนาดใหญ่นะคะนอนขดตัวอยู่มุมประตูระเบียงห้องนั่งเล่นนะคะเจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์จับงูใช้เวลาจับประมาณห้านาทีนะคะสามารถจับไว้ได้จากนั้นก็นำงูจงอางขนาด มาวัดขนาดที่ลานจอดรถนะคะตั้งแต่หัวจนถึงปลายหางยาวสี่เมตรนะคะเกล็ดบนลำตัวมีสีน้ำตาลอมเขียวนะคะนี่เลยนะคะตัวใหญ่แบบนี้นะคะ จากการสอบถามคุณจงกลนีนะคะอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้านนะคะบอกว่าขณะที่เธอกำลังนั่งคุยกับพี่สาวทางไลน์อยู่ในบ้านได้ยินเสียงแมวร้องแล้วก็วิ่งเข้าบ้านมาอย่างรวดเร็วจึงเดินไปดู ช่องที่ทำให้แมววิ่งเข้ามาได้นะคะในบ้านนะคะ คิดว่าแมวอาจจะติดตะข่ายที่เจาะไว้แต่พอไปดูกลายเป็นงูจงอางที่กำลังเลื้อยตามแมวเข้ามานะคะเมื่อเห็นงูจงอางก็ตกใจนะคะส่วนงูก็ตกใจเช่นกันนะคะเลื้อยหนีขึ้นไปบันไดชั้น สองนะคะ ไปนอนขดตัวอยู่ชั้นสองนะคะของบ้านนะคะงูมันตัวใหญ่นะคะแต่มันก็ไปเร็วนะคะอยู่ที่มุมประตูอยู่ที่หน้าระเบียงห้องนะคะ ซึ่งตั้งแต่เกิดมาบอกเธอบอกว่าไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะจึง รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะให้มาช่วยจับไปนะคะ นี่เลยนะคะเจ้าหน้าที่เขาจับแล้วเขาก็วัดแบบนี้นะคะนี่เลยตัวใหญ่แบบนี้นะคะโอ้เห็นแล้วนะคะ น่ากลัวจริงๆนะคะแน่นอนนะคะบรรดาคอหวยก็ส่องนะคะ เลขบ้านก็คือ สองเจ็ดสี่ทับสี่นะคะ สองเจ็ดสี่ทับสี่นะคะ นี่เลยนะคะ งูจงอางเข้าบ้านนะคะ แต่นี่เลยนะคะ ทำถูกต้องแล้วนะคะ เจองู อย่าไปทำอะไรนะคะ แจ้งกู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญให้ไปจับนะคะ ก็โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ แค่ตกใจนะคะ สวัสดีค่ะ